ถามเรื่องเกี่ยวกับชาติหน้า หรือว่ากรรมเก่า คือหลังจากตายไปแล้วนะฮะซึ่ง พระพุทธเจ้า ถ้ามีผู้ถามนี้พระเจ้าไม่ตอบ อยากทราบว่ามันมีจริงหรือเปล่า นะถ้ามีจริงแล้ว อยากให้อธิบายฮะให้เข้าใจ ขอบคุณมาก
เรื่องนี้ มีอะไรอะไรที่ยังคว้ายกันอยู่มาก เช่นว่าพระพุทธเจ้า บางคนเข้าใจเอาเองว่าพระเจ้าปฏิเสธ เรื่องนี้ที่จริงท่านไม่ได้ปฏิเสธ เรื่องชาติหน้าเรื่องนรกสวรรค์อะไรอย่างที่เขาพูดกันอยู่ก่อนๆนั้นท่านไม่ได้ปฏิเสธ ก็ทิ้งไว้ ถ้าใครมาชวนคุยเรื่องนี้ท่านบอกว่ารอก่อนยังไม่จำเป็น มาพูดกันว่าเดี๋ยวนี้มีความทุกข์หรือไม่เดี๋ยวนี้แกมีความทุกข์หรือไม่แล้วก็พูดเรื่องนี้กันก่อนนี่ เที่ยวถ้าดับทุกข์ที่นี่ได้ชาติหน้าก็ไม่ต้องกลัว นั่นเราไม่พูดถึงชาติหน้าเพราะเราไปทำอะไรกับมันไม่ได้ ยิ่งชาติที่แล้วมาด้วยแล้วเรายิ่งเราทำอะไรกับมันไม่ได้เราจะไปพูดเสียเวลาทำไม เราก็พูดที่นี่และเดี๋ยวนี้ที่เราจะทำได้นะ ที่เราจะควบคุมได้จะจัดจะทำได้แล้วก็เราทำให้ถูก ทีนี้เรื่องชาติหน้าถ้ามันมีมันก็ถูกไปหมดอ่ะ เพราะว่ามันได้ทำไว้ถูก เป็นเหตุเป็นปัจจัยของความถูก ท่านอย่าเข้าใจพระเจ้าท่านปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ท่านไม่ได้พูดปฏิเสธ หรือยอมรับ แต่ท่านว่ามันยังไม่ใช่เรื่องด่วนที่จะพูดกัน มาพูดเรื่องด่วนที่จะพูดกัน แล้วทำเสียให้ถูก ถ้าที่นี่ทำถูกแล้วชาติหน้าก็ถูก เรื่องนรกก็เหมือนกันอย่าตกนรกกัน ในมหาวิทยาลัยกันแล้วกันนะ แล้วมันไม่ตกนรกโลกหน้าโลกไหนอีก ที่นี่อย่าตกนรกอย่าทำให้มันมีความหมายแห่งนรก แต่ถ้าต้องการสวรรค์ ก็ทำให้มัน มีความหมายแห่งสวรรค์ ที่นี่เดี๋ยวนี้ตลอดเวลาไปตายแล้วไม่ต้องกลัว จะต้องได้สวรรค์ อย่าทำผิดที่มันเป็นความทุกข์ความร้อนใจที่นี่ ทำแต่ที่ถูกที่สบายใจที่ยกมือไหว้ตัวเองได้อยู่ตลอดเวลา ตายแล้วไม่ต้องกลัว ถ้าสวรรค์มีเป็นไปสวรรค์แน่ ถ้าไม่มีก็จะทำยังไงได้ ท่านไม่ได้ปฏิเสธว่ามีหรือไม่มี แต่มันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่เราจะทำกันเดี๋ยวนี้ และปัญหาที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความทุกข์ ความทุกข์เดี๋ยวนี้มีความทุกข์หรือไม่ ไฟกำลังไหม้หัวอยู่หรือไม่ นี่มาจัดเรื่องนี้กันก่อน นี่จัดเรื่องนี้ได้เรื่องอื่นก็หมดปัญหา ท่านไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องอะไรอย่างที่เขาพูดกันอยู่ในเวลานั้น แต่บางทีท่านก็ผสมโรงเลยไปกับเขาด้วยเหมือนกันว่าถ้าต้องการจะมีความสุขในชาติหน้า ก็ขอให้ปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่ก็มี เพราะถือเสียว่าคนเหล่านั้นเขาชอบชาติหน้ามีความสุขก็ท่านก็แนะได้ว่าเอาต้องทำอย่างนี้ เพื่อมีความสุขในชาติหน้า แต่ท่านไม่ได้ยืนยันมั่นหมายอย่างที่คนธรรมดาเขายืนยันกัน ว่ามีแน่ว่าไม่มีแน่ว่าตายแล้วเกิดตายแล้วไม่เกิดท่านไม่ยืนยัน และไม่ชวนพูด เรื่องอย่างนั้น ชวนพูดแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีความทุกข์หรือไม่ไหนเอามาดู จะได้ช่วยกันแก้ไข เราอย่าไปเสียเวลากับเรื่องที่เรายังทำอะไรไม่ได้ เรามาใช้เวลากับเรื่องที่เราจะทำมันได้จะจัดมันได้จะควบคุมมันได้ก่อน คือร่างกายจิตใจความคิดความเห็นความรู้ความเชื่อเนี่ย เรารีบทำให้มันถูกซะก่อนเถอะ แล้วมันจะรับประกันตลอดไปเลย